โอกาสที่คุณกับเขาจะได้คบกันจริงจังและเปิดเผยไพ่มัน random ขึ้นมานะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็นรักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบนะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มากับผลประโยชน์นะคะแล้วก็มีเรื่องรับผิดชอบร่วมกันนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นในลักษณะของก็ไปเรื่อยๆลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะระหว่างคุณกับเขานะคะมีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีชาววันจันทร์นะคะราศีกรกฎขึ้นมาตรงนี้ด้วยเนาะจากพลังงานหลักเมื่อกี้เนาะถ้าเกิดว่าดูแล้วมันตรงกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะก็ไปต่อได้เลยนะคะสัก 60% นะคะคุณกับเขามีโอกาสคบกันจริงจังเปิดเผยไหมนะคะต้องบอกตรงๆว่ามีโอกาสมากๆนะเนี่ยมีโอกาสมากๆถึงขั้นแบบสมมติว่าจดทะเบียน แต่งงานมั่นหมายนะคะมีเอกสารรับรองนะการที่พวกคุณจะได้จริงจังกันแต่ทีเนี้ย เคสหนึ่งนะมันจะเป็นการจริงจังในลักษณะที่แบบพวกเราอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเนาะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน นะคะเป็นคนที่ทำอะไรตามหน้าที่ซึ่งกันและกันแล้วก็แบบจริงจังกันมากๆอันนี้คือเป็นเคสแบบลองนิดนึงนะคะก็คือจะไม่ได้เด่นในเรื่องที่ได้คบกันในเชิงความรักนะคะโอ้ยเป็นการจริงจังเนี่ยมันเหมือนเนี่ยเป็น partner คู่หู หุ้นส่วนนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบ อยู่ในชีวิตที่มีหน้าที่ร่วมกันแล้วมันจริงจังมากๆนะคะเป็นคนที่คลิกที่ใช่นะคะคุยถูกคอนะคะสไตล์ใกล้เคียงกันทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยนะมาผูกพันนะคะมามีคำสัญญาร่วมกันมามีเรื่องราวที่ต้องอยู่กันด้วยหน้าที่ร่วมกันแบบจริงจังมากๆนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเคสเนี้ยยังไงก็ได้จริงจังเปิดเผยนะ แต่มันจะไม่ใช่เรื่องของความรักแค่นั้นเองนะคะส่วนอีกเคสหนึ่งนะคะเอามองเห็นว่ามันต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เฉียบขาดลงไปอะนะคะเช่นเฮ้ยพวกคุณเคยคุยกันจริงจังบ้างไหมเคยแบบ ดีลเคยแบบปรึกษาเคยแบบคุยกันให้ขาดไหมคุยกันให้เคลียร์ไหมมันเหมือนกับมันจะต้องมีความชัดเจนที่เคลียร์ขาด นะคะเคลียร์กันให้ขาดเคลียร์กันให้แบบดีๆเลยอะว่าเฮ้ยเราสองคนนะจะเอายังไงนะคะเราจะมาชัดเจนเราจะมาจริงจังกันไหมนะมันเหมือนต้องตกลงกันนะคะถ้าเกิดมัวแต่อึมงึมงำอมพนำ แอบรักแอบชอบไม่บอกรักบอกชอบกันสักทีนึงนะคะหรือว่า ปากหนักไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเงี้ยมันเอาว่ามันก็จะไม่ได้สิ่งนี้เพราะว่าอย่าลืมว่ามันมี King of Swords และ10ดาบตรงเนี้ย มันเลยเป็นพลังงานในเชิงว่ามันต้องมีการ clear cut ตัดจบหรือ clear cut เพื่อความขาดชัดเจน นะคะว่าเราจะยังไงนะมันจะต้องมีการดีลเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสค่ะนะคะที่จะได้มาคบกันเปิดเผยและจริงจังชัดเจนนะคะสำหรับอีกเคสหนึ่งเคสที่2นะคะ ในยะหนึ่งนะคะ จะเป็นพลังงานในลักษณะที่ว่า จะต้องมีการไปจบเนาะนะคะไปจบกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะไปตัดจบกับคนของตัวเองไปตัดจบกับการที่มัวแต่ห่วงภาพลักษณ์ ทางสังคมนะคะ ไปตัดจบกับ เขาเรียกว่าจะว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องมันก็ไม่ใช่นะจะว่าไปตัดขาดญาติมันก็ไม่ใช่นะแต่มันออกแนวเขาเรียกว่า อาจจะต้องมีการไปเคลียร์คัดตัดจบนะคะกับครอบครัวสักนิดนึง ว่าความต้องการที่แท้จริงของคุณคืออะไรอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะเพราะฉะนั้นเคสสุดท้ายนะคะที่ออมอ่านให้ฟังไปเนี่ยก็คือการที่อาจจะต้องมีการไปเคลียร์คัดตัดจบกับคนของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคนของตัวเองที่นี้เป็นไปได้ทั้งญาติมิตร ภาพลักษณ์ทางสังคม สังคมสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงญาติญาติอะไรอย่างเงี้ย เนาะอ่ะก็มีโอกาสมากๆค่ะนะคะ